สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Wannana พาทำกินค่ะ วันนี้จะพาทำปลาแดงทอดขมิ้นค่ะ สูตรนี้มีเคล็ดลับกรอบนาน สีสวย ไม่ดำ ใช้น้ำมันน้อย ไม่อมน้ำมันและไม่ติดกระทะด้วยค่ะ ลองฟังเสียงปลานะคะ กรอบมากๆค่ะ ส่วนผสมมีเพียง 6 อย่างค่ะ ใช้ปลาแดงประมาณ 9-10 ตัวค่ะ ขมิ้น 1 หัวใหญ่ เกลือประมาณ 3 ช้อนชา กระเทียมประมาณ 7-8 กลีบนะคะ น้ำส้มสายชูนิดหน่อย และน้ำมันประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ใช้น้ำมันไม่เยอะค่ะ สำหรับวิธีทำและเคล็ดลับเป็นอย่างไรไปดูกันนะคะ สำหรับปลาที่ใช้เราขอดเกล็ดให้หมดและก็บ้างอย่างนี้นะคะ จากนั้นนำขมิ้นที่ปอกเปลือกแล้วมาตำพอแหลกค่ะ และก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 3 ช้อนชาค่ะ จากนั้นตำขมิ้นและเกลือให้เข้ากันจนละเอียดค่ะ และนำมาคลุกเคล้าปลาที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ขอย้ำว่าขั้นตอนนี้ยังไม่ตำกระเทียมเข้าไปนะคะ เพราะถ้าตำกระเทียมไปด้วยจะทำให้เมื่อทอดออกมาแล้วปลาสีไม่สวยมีสีดำค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะตั้งไฟ ใช้ไฟกลางๆ และนำน้ำส้มสายชูประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป และใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ทอดทีละประมาณ 3 ตัวอย่างนี้เลยค่ะ น้ำมันที่เห็นอยู่นี้ใช้ทอดปลาได้จนหมดเลยค่ะ ประมาณ 10 ตัวค่ะ การที่เราใส่น้ำส้มสายชู จะทำให้ไม่เปลืองน้ำมัน และเวลาทอดไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อีกทั้งทำให้ปลากรอบนานด้วยค่ะ
แถมไม่ติดกระทะค่ะ
ระดับไฟที่ใช้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่แรงมากเกินไปค่ะ จะทำให้ไหม้ได้ค่ะ ทอดไปแล้วสักระยะหนึ่ง หมั่นสังเกตนะคะ ว่าถ้าเสียงน้ำมันเสียงดังน้อยลง แสดงว่าปลาด้านล่างเริ่มสุกแล้ว พลิกด้านและก็ทอดไปอีกสักไม่นาน ปลาด้านล่างก็จะสุกเร็วกว่าทอดด้านแรกนะคะ หลังจากปลาสุกแล้ว นำไว้ข้างกระทะอย่างนี้ สักแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ในจาน และนำปลาที่เหลือมาทอดต่อค่ะ สังเกตได้ว่าปลาที่เราทอดไม่อมน้ำมันเลยค่ะ สีสวยน่ารับประทานมาก เนื่องจากว่าเราใช้น้ำส้มสายชู ละเลงไว้ในกระทะ ก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นเรานำกระเทียมตำพอแหลกๆ นำไปทอดในน้ำมันที่เหลือจากการทอดปลา และก็นำมาโรยปลาที่ทอดเสร็จแล้วอย่างนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่นำมาแบ่งปัน การที่เราไม่นำกระเทียมไปตำพร้อมกับขมิ้น จะทำให้ปลาที่ทอดออกมาไม่ดำค่ะ สีเหลืองสวยอย่างนี้เลยค่ะ อีกทั้งกระเทียมก็กรอบด้วย น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ